สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเปิดมาที่ IBTV ช่วงนี้ครับ 19:30 น.ไปจนกระทั่งถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเรามาพบกันนะครับในเวทีประชาธิปไตยเวทีแสดงความคิดเห็นเวทีสาธารณะนะครับในประเด็นร้อนประเด็นที่หลายต่อหลายคนให้ความสนอกสนใจหรือแม้แต่อาจจะเป็นประเด็นที่ภาคส่วนต่างๆในสังคมนั้นกำลังให้ความสนอกสนใจกันอยู่นะครับเพื่อที่จะร่วมกันเสนอแนะชี้นำหรือว่าให้ความคิดเห็นต่างๆครับที่จะนำไปสู่การคลี่คลายหรือแก้ไขปัญหาหรือแม้แต่กระทั่งเป็นทางออกของปมปัญหาความขัดแย้งต่างๆเหล่านั้นนะครับในรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง IBTV นะครับอิสระข่าวสารและความรู้วันนี้เราพบกันนะครับค่ำคืนของวันศุกร์แล้วนะครับศุกร์ 18 ตุลาคม 2556 นะครับวันนี้เราก็จะพยายามที่จะหลีกหนีเรื่องวุ่นๆในแวดวงการเมืองหรือแม้แต่เรื่องประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันไปสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะหนีออกไปพ้นไกลแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีข่าวคราวก็มีการถูกตั้งข้อสังเกตและที่สำคัญครับก็มีการพูดกันในวงในนะครับว่ามันก็มีการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องมาโดยตลอดนั่นแหละไม่ใช่ว่ามันจะปลอดจากการเมืองเสียดีเดียวนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่ายังเป็นประเด็นร้อนอยู่นะครับในสมาคมลูกหนังแห่งประเทศไทยก็คือสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเลือกนายกสมาคมลูกหนังของประเทศไทยไปเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าก็ยังมีประเด็นมีควันหลงที่จะต้องนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์นำมาสู่ประเด็นที่อาจจะมีความเห็นแตกต่างกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องที่เป็นประเด็นกันอยู่นะครับนั่นก็คืออนาคตของ ลูกหนังไทยนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าประชาชนโดยทั่วไปบรรดาแฟนๆนะครับคอลูกหนังแบบแฟนพันธุ์แท้เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะสบายอกสบายใจไม่ค่อยจะชื่นชมชื่นชอบหรือมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับกับในส่วนผลงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมี เหตุการณ์จะมีผลออกมาในเชิงที่มันดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนในอดีตแล้วนะครับไม่ต้องไปดูอื่นไกลนะครับก็คือการตกรอบแรกนะครับฟุตบอลซีเกมส์นะครับ2สมัยล่าสุดเนี่ยนะครับมันถือเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยโดยทั่วไปรับไม่ได้เพราะว่ามหาอำนาจลูกหนังในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าการจัดอันดับล่าสุดเนี่ยนะครับในส่วนของสมาพันธ์ ฟีฟ่าเนี่ยนะครับออกมาปรากฏว่าในภูมิภาคอาเซียนไทยก็ตกลงมาอยู่อันดับ2รองจากฟิลิปปินส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะหยิบยกนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับสำหรับ ที่เป็นควันหลงในการเลือกตั้งนายกสมาคมลูกหนังแห่งประเทศไทยนะครับที่เป็นการขับเคี่ยวกันนะครับระหว่างในส่วนของแชมป์เก่านะครับบังยีวรวีมะกูดีนะครับนายก คนเก่านี้3สมัยแล้วนะครับรวมสมัยนี้เนี่ยก็จะเป็น4สมัยนะครับกับคุณวิรัชชาญพานิชหรือว่าบิ๊กก้องนะครับคนที่เคยเป็นอดีตผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับผลการโหวตเสียงเมื่อวานนี้นะครับในการเลือกตั้งก็ปรากฏว่าในส่วนของบังยีนะครับมีคะแนนเหนือ 42 ต่อ 28 คะแนนนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนว่า จะมีปัญหานะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งในส่วนของสมาคมลูกหนังนี่แหละไม่ใช่กกต.กลางนะฮะก็ปรากฏว่า ล่าสุดคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยเสียงข้างมากประกาศไม่รับรองการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการเลือกตั้งเสียงข้างมากได้ประกาศไม่รับรองผลการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับด้วยเหตุผล 3 ประการก็คือ 1. ไม่ได้รับความร่วมมือในการให้ข้อมูลการประสานงานสโมสรสมาชิก 2. กรณีซ้ำซ้อนของหนังสือแต่งตั้งตัวแทนสโมสรซึ่งฟีฟ่าให้สิทธิ์ผู้ทำทีมและกกต.พิจารณาตามนั้นแต่คณะกรรมการอุทธรณ์กลับให้สิทธิ์เจ้าของทีมโดยไม่มีการอุทธรณ์โดยไม่รับการอุทธรณ์จากทางสโมสรและ 3. กรณีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนไม่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางกกต.ก็ได้แจ้งกับทางฟีฟ่าแล้วถึงการไม่รับรองการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะส่งเรื่องต่อให้ทางการกกท.นะครับว่าจะตัดสินใจรับรองผลการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะนำมาถามท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับเรื่องวุ่นๆก็ยังไม่จบอนาคตของลูกหนังบ้านเรานะครับถ้าไปดูจากเว็บไซต์ไปดูจากสื่อของโลกออนไลน์ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยอยากจะเห็นอนาคตของ ลูกหนังไทยนะครับกลับมาพังงาดแล้วก็มีความหวังเป็นที่สร้างความสุขให้กับประชาชนคนไทยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะถามท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับว่า นายกลูกหนัง คนต่อไปเนี่ยนะครับใครจึงจะกู้ศรัทธาแฟนบอลได้นะครับนี่ฮะเราจะตั้งประเด็นนี้ก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นประเด็นที่มันกลางๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยในส่วนของกกท.นั้นจะตัดสินใจรับรองหรือไม่อย่างไรนะครับเป็นประเด็นที่เราจะถามท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนายกสมาคมลูกหนังคนต่อไปเนี่ยใครจึงจะสามารถที่จะกู้ศรัทธาได้บางยีนะครับวรวีมะกูดีเนี่ยจะสามารถที่จะ ช่วยให้ประชาชนคนไทยกลับมาศรัทธาแล้วก็นำพาสู่ความสำเร็จได้หรือไม่นะครับแต่ว่าแรกเริ่มเนี่ยก็ต้องไปฝ่าด่านในส่วนของกกท.ให้ได้ซะก่อนนะครับเราถามท่านผู้ชมประเด็นนี้แหละสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นซึ่งก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่ามันหนีการเมืองได้พ้นหรือเปล่าเพราะว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งโอ้โหครับมีการ โยงใยนะครับว่ามันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับในส่วนของฝ่ายการเมืองจนกระทั่งมีนักการเมืองใหญ่บางคนในอดีตต้องออกโรงมาพยายามแจกแจงว่ามันไม่เกี่ยวกับใครบางคนนะครับที่ถูกพาดพิงถึงว่าอยากจะได้คนนั้นคนนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความเชื่อความรู้สึกของคนทั่วไปมันเลือนหายไปได้ว่าการเมืองกับลูกหนังเนี่ยมันไม่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าฟังจากความเห็นของหลายต่อหลายคนหรือแม้แต่คุณก่อแก้วพิกุลทองนะครับซึ่งก็มาในนามของตัวแทนของสโมสรลูกหนังเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ยอมรับว่ามันมีการล็อบบี้กันอย่างหนักหน่วงนะฮะพอพูดถึงการล็อบบี้หลายต่อหลายคนก็บอกว่ามันหนีการเมืองไม่พ้นหรอกจะเป็นการเมืองระดับไหนมันก็เป็นการเมืองฮะเราตั้งประเด็นนี้กับท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันไปดูหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่จะต้องไปติดตามกันหลายเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องพรบความมั่นคงเพราะว่าถึงวันนี้ 18 ตุลาคมก็เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับการประกาศใช้พรบความมั่นคงจากการประกาศครั้งแรกครับมีผลถึงวันที่ 18 ตุลาคมก็ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังอยู่ที่บริเวณแยกอุรุพงศ์นะครับมิหนำซ้ำนะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับสมัยประชุมนี้เนี่ย ก็จะมีไปถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้นะครับผ่านไปแล้ว2ฉบับเหลืออีก1ฉบับครับนี่เขาบอกว่าเป็นฉบับสำคัญเลยนะครับอันนี้จะจัดหนักนะครับร่าง รัฐธรรมนูญนะครับฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นมาตรา 68 นะครับกับมาตรา 237 นี่รออยู่นะครับยังไม่นับรวมพรบนิรโทษกรรมนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นประเด็นกันขึ้นมาเพราะว่ามีการเสนอนะครับไปขยายเวลาด้วยนะครับแทนที่จะเริ่มจากช่วง การรัฐประหารกันยา 49 ขยายล่นขึ้นมานะครับไปข้างหน้า ตั้งแต่ปี 47 ด้วยนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่หลายต่อหลายคนเนี่ยบอกว่ามันเข้าทางที่ประชาธิปัตย์เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้หรือเปล่าว่าจะมีความพยายามในการที่จะสอดไส้เพื่อให้ไปถึงสุดซอยนะครับวันนี้ก็มีการเสนอแล้วนะครับในการที่จะแก้ไขถ้อยคำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สั่งการไม่ว่าจะโดยสั่งคนอื่นหรืออย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าพ้นจากการกระทำผิดที่มีนะครับอันนี้คือคร่าวๆก็แล้วกันในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายตัวคนนั้นจับตาดูแล้วก็คิดว่ามันอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่มันเกิดความวุ่นวายเพราะฝ่ายที่คัดค้านกับฝ่ายที่เห็นด้วยอาจจะมีการระดมพลขึ้นมาอีกนะครับนอกจากนี้ก็ยังมองยาวไปจนกระทั่งถึงการพิจารณาของศาลโลกนะครับในการที่จะตัดสินคดีปราสาทพระวิหารนะครับ ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับตรงกับเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ10 นาฬิกาแต่ว่าตรงกับบ้านเรา 16 นาฬิกาซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีอย่างน้อยก็ 2-3 กลุ่มนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านไม่ต้องการให้ไทยยอมรับอำนาจของศาลโลกนะครับนี่ก็อาจจะต้องรอดูนะครับว่าการพิจารณาตัดสินของทางศาลโลกในวันที่ 11 พฤศจิกายนเนี่ยไม่ว่าจะออกมาในด้านไหนนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าออกมาในเชิงที่มันไม่เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยโอ้โหหลายต่อหลายคนห่วงนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีการระดมของคนของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านการที่ไทยไปยอมรับอำนาจศาลโลกหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้การประชุมของครม.ชุดเล็กก็มีการพิจารณาข้อเสนอนะครับทางกรมน.นะครับภายใต้การเสนอของสอลสนะครับและสุดท้ายก็เห็นด้วยนะครับในการขยายนะครับ เวลาในการประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับไปจนกระทั่งถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับก็เรียกได้ว่าไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็คือ30ขออภัย 30 พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นวันสิ้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนพอดีนะครับแต่ว่าไม่มีการขยายจาก3เขตเดิมออกไปนะครับ3เขตเดิม8แขวงเดิมไม่มีการขยายออกไปนะครับแต่ว่าขยายเวลาออกไปถึง30 พฤศจิกายนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเหตุผลอยู่3ข้อก็คือ1ยังมีการชุมนุมที่แยกอุรุพงศ์2และสภากำลังมีการพิจารณากฎหมายสำคัญที่อาจจะนำไปสู่ประเด็นความขัดแย้งแล้วก็อาจจะมีการเผชิญหน้าหรือการมีการรวมพลและ3จะมีการตัดสินในศาลโลกคดีเขาพระวิหารนะครับนี่ก็คือเหตุผลนะครับแต่ว่าทางประชาธิปัตย์นะครับก็แน่นอนที่สุดก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะส่วนเรื่องความคืบหน้าในการจัดส่งนะครับทั้งในส่วนของ ชุดประดาน้ำก็ดีนะครับชุดสนับสนุนทางบกก็ดีนะครับหรือแม้แต่ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจเนี่ยส่ง ทีมช่วยพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับเพื่อไปช่วยทางการลาวนะครับระหว่างที่กำลังพยายามที่จะไปหาร่างของผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์สายการบินแห่งชาติของลาวเนี่ยนะครับแทนที่จะไป ร่อนลงนะครับที่สนามบินเมืองปากเซนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญอยู่ห่างจาก แม่น้ำโขงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับปรากฏว่ามันหล่นลงตรงแม่น้ำโขงนะครับกลายเป็นประเด็นร้อนแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่หลายต่อหลายคนนั้นกำลังให้ความสนอกสนใจช่วยกันตามลุ้นกันอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการค้นพบศพเนี่ยนะครับประมาณ18ศพแล้วนะครับแต่ว่าตัวเครื่องนะครับซึ่งคาดหมายกันว่าน่าจะจมลงไปในแม่น้ำโขงตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับแล้วก็ฟังจากในส่วนของทางกงสุลใหญ่ของไทยนะครับ ประจำสุวรรณเขตเนี่ยนะครับก็ ให้มุมมองว่าณขณะนี้ศพส่วนใหญ่ที่ยังหาไม่เจอน่าจะติดอยู่ใน ตัวลำของเครื่องบินนะครับซึ่งจะต้องหาให้เจอก่อนนะครับอาจจะอยู่ในเครื่องบินเพราะว่านั่งคาดเข็มขัดนิรภัยกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องลุ้นกันแต่ว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยนอกเหนือจากจะส่งเจ้าหน้าที่นะครับทั้งชุดประดาน้ำทั้งชุดสนับสนุนทางบกแล้วปรากฏว่าวันนี้ทางตำรวจส่ง ชุดช่วยพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับหรือที่เรียกกันว่า DVI นะครับซึ่งเขาบอกว่า ชุดนี้แหละได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะครับเป็นบุคลากรนะครับที่เขาบอกว่ามาจาก ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการยอมรับและล่าสุดเนี่ยทางออสเตรเลียก็ประสานมาแล้วนะครับ ทางออสเตรเลียมีผู้เสียชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย6รายก็เลยประสานมาให้ทางตำรวจไทยไปช่วยในการพิสูจน์อัตลักษณ์ทั้ง6คนที่เสียชีวิตนะครับเขาบอกว่าเนี่ยชุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นชุด ตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับมีทั้งในส่วนของตรวจฟันนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้าน DNA รวมไปจนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญด้านพิมพ์นิ้วมือนะครับนี่ก็เดินทางไปถึง ในส่วนของประเทศลาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะร่วมกันปฏิบัติภารกิจนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูก็คือว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยน้ำมันไหลเชี่ยวมากนะครับก็เลยคาดหมายว่าอาจจะยังต้องใช้เวลาสักวันสองวันนะครับ นี่ก็คือเรื่องความคืบหน้านะครับในการติดตามหาร่างของผู้ที่ไร้วิญญาณแล้วนะครับซึ่งเป็นลูกเรือของสายการบินแห่งชาติของลาวนะครับส่วนเรื่องสถานการณ์น้ำเป็นอย่างไรบ้างนะครับสถานการณ์น้ำตอนนี้ทางกรมชลประทานนะครับโดยศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะครับก็มีรายงานสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับบอกว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านสถานี C2 ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับอยู่ที่